ปีนี้อากาศร้อน จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ดอกไม้ยังบานอยู่เลยอะ ไม่น่าเชื่อปีเนี้ย ผึ้งก็มาตอมเต็มเลยเนี่ย ทั้งผึ้งทั้งแมงหวี่แมงวัน ไม่น่าเชื่อ ดอกไม้ยังบานอยู่อะ ปกติแล้วดอกไม้ไม่บานแล้วนะ เพราะว่าเขาจะร่วงโรยละ แต่ว่าปีนี้อากาศมันร้อน ดอกมันก็ออกเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ดอกไม้บานตอน October นะ ตอนตุลาคม มันเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็ผึ้งออกมากินเกสรดอกไม้เดือนตุลาคมนี่นะ เป็นอะไรที่ยากมาก ไม่น่าเชื่อ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ อากาศเปลี่ยนแปลงมาก อากาศมันเปลี่ยน รีบๆ กินนะ เราจะได้กลับบ้าน